สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This_is_a_toy จะมา review zenryoku zenkai cannon ครับ แต่ก่อนจะไปดู review ของเจ้า zenryoku zenkai cannon กล่องนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ This_is_a_toy เปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วครับ ท่านใดสนใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยลงไปกดสมัครสมาชิกเอาไว้ได้เลยนะครับเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง ของเล่นกล่องนี้นะครับก็มาจากขบวนการ sentai ลำดับที่ สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ นั่นก็คือขบวนการเซนไคเจอร์นั่นเองนะครับ ข้างหน้ากล่องก็จะมีเจ้าเซนไคเซอร์อยู่นะ อันนี้อันหน้ากล่องนะครับ มีชื่อภาษาญี่ปุ่นตรงนี้ด้วย dx อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของเซนไคเจอร์อยู่นะ แล้วก็เป็นงานของบันไดนั่นเองนะ หน้ากล่องอันนี้นะครับ เป็นโหมดของ อ่า zenryoku zenkai cannon นะ แต่ว่าของเล่นกล่องนี้เนี่ย มันแปลงร่างได้อีกหนึ่งโหมด นั่นก็คือโหมด โหมดยานรบหรือว่า zenryoku eagle นั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้ สองโหมดในกล่องนี้นะครับ อยู่ด้านข้างสิ ด้านข้างนี้เขาก็จะบอกว่าในกล่องนี้นะ มีเสียงถึง สิบเอ็ด เสียงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังแต่ละเสียงกันเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ แล้วก็หลังกล่องนะครับ นี่ก็คือ zenryoku eagle นั่นเองนะครับ โดยที่กล่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีคู่มือมาให้แต่อย่างใดนะ คนที่อยากจะมีคู่มือหรือว่าประกอบไม่เป็นเนี่ย ก็ต้องใช้โทรศัพท์ส่อง คิว อาร์ code ตรงนี้นะ แล้วก็โหลด พี ดี เอฟ มานะครับ ส่วนอีกข้างนึง นี่ อันนี้เลยนะครับ zenryoku zenkaioh แต่ว่าวันนี้เราจะยังไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปแล้วกัน วันนี้เอาแค่ zenryoku zenkai cannon ก่อนแล้วกันเนาะ ตอนเราเอาออกมาจากกล่องนะครับ มันก็จะแยกชิ้นแยกส่วนมาให้นะครับ ชิ้นที่ถูกแยกออกมาก็จะมี สองชิ้นนี้นะครับ ที่เป็นปีกเนาะ แล้วก็สองชิ้นตรงนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมประกอบไปนานมากแล้ว แล้วก็ชิ้นนี้ด้วยนะครับนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครประกอบไม่เป็นเนี่ย ดาวน์โหลดคู่มือหลังกล่องไปได้เลยนะครับ เขาจะมีบอกอยู่ว่าต้อง ใส่ตรงไหนบ้างนะ เออ อันนี้ผมก็มันจำใจต้องแปลงเป็นโหมดนี้ก่อนไง ก็คือโหมด zenryoku eagle นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดู ข้อมูลรายละเอียดของเขาตอนหลัง เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของการแปลงร่างเป็นโหมด zenryoku zenkai cannon ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ ให้เราพลิกขึ้น นี่ เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆปืนแล้วเนาะ เราให้เราถอดชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ถอดออกเลย ชิง ออกแล้ว มาใส่อีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ ใส่ไว้ นี่นะครับ จากนั้นให้เรากดไกลตรงนี้ เรียกว่าไกลไหม เรียกลูกเลยเนี่ย ตรงเนี้ย กดชึบ แล้วก็ง้างออกไป ชิด นี่ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าของสีแดงทั้ง สี่สิบห้า ขบวนการนะ สี่สิบสี่ เดเพราะว่าเจ้าเซนไคเซอร์เนี่ย ไม่ถือว่าเป็นสีแดงเนาะ อ่า จริงๆ ถ้าเป็นสีแดงของเซนไคเซอร์ก็คือเซนไคเจอร์ก็คือตัวจูรันใช่ไหมครับ อันนี้เขาเป็น สีขาวคล้ายๆกับ อ่า ขบวนการอะไรสักแถวๆอ่ะ ขบวนการแรกๆอ่ะ เจ็กเกอร์ใช่ไหมที่มีบิ๊กวันเป็น เป็น เป็น เป็นหัวหน้าทีมเป็นสีขาวนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดเราแปลงเป็นโหมดปืนแล้วนะลองกดไกด์เล่นดูนะ อ่ะ มันก็เป็นเสียง อ่า เสียงยิงปืนธรรมดาปกตินะครับนี่ มันเสียงยิงปืนเนาะ ก็แต่อันเนี้ยคือผมลองเล่นไปแล้วนะครับ วิธีการจะ reset ให้กลับไปเล่นใหม่เนี่ย ให้เราหาอะไรแหลมๆเนี่ยจิ้มตรงนี้นะ เออ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาอะไรแหลมๆจิ้มสักครู่ อ่ะ ผมก็ได้ปากกามานะครับ ขออนุญาตจิ้มเขาซะก่อนนะ ถ้าจิ้มแล้วจะมีเสียงแบบนี้นะครับ จิ้มปุ๊บ อ่า อันนี้คือการ reset แล้วนะครับผม คือตอนแรกที่เราแกะกล่องมาเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะ จะมีที่คั่นถ่านนะครับ ถ้าเกิดว่าแกะมาแล้วเนี่ยยังเล่น ไม่ได้นะ เพราะว่ากดปุ๊บจะไม่มีเสียง ให้เราดึงที่คั่นถ่านออกก่อนนะครับ อ่ะ แล้วหลังจากที่เราเล่นเสร็จเลิกเล่นแล้วนะ รบกวนทุกคนอย่าลืมถอดถ่านออกนะ ไม่งั้นมันจะเน่าข้างในแล้วมันจะพังนะครับ เตือนกันไว้เนาะ อ่ะ อันนี้ จำที่ผมบอกข้างกล่องได้ไหมเอ่ย นี่นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด เสียงนะ ก็คือเสียงของขบวนการ ที่ผ่านๆมาเป็นธีมของขบวนการ sentai ที่ผ่านๆมานะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด เสียงนะ โดยที่ สิบ เสียงเนี่ย ให้เราหมุนแบบสั้นๆนะ จะได้ทั้งหมด สิบ เสียงนะครับ ก็คือเสียง อะไรเอ่ยตรงนี้นะ นี่ อะไรเอ่ยจนถึงอันนี้ นะครับ ที่เป็นฟ้าแดงตรงนี้นะ ส่วนอันล่างสุดที่เป็นลูกศรของเซนไคเซอร์เนี่ย ลูกสัญลักษณ์ของเซนไคเซอร์เนี่ย จะต้องหมุนอย่างน้อย ห้า ครั้งนะครับ เพราะว่าผมลองหมุน สาม แล้วนะ สาม ก็ยังปรากฏ ย้อนกลับไปเป็นเสียงหนึ่งนะ โดยที่ หนึ่ง ถึง สิบ เสียงจะเรียงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเนาะ เสียงแรกผมจะลองหมุนสั้นๆนะครับ อ่ะ หมุน โอ้ย ยังกดไม่ถนัด อ่ะ กดหมุน ขออนุญาตหมุนนี้เนาะ เป็น Secret Power นะ อ่า ก็เมื่อกี้จะเป็น Secret Power นะ สังเกตดูนะว่าถ้าเกิดเวลาที่มีดนตรีเล่นนะครับ ไฟตรงนี้จะติดด้วย เท่มากๆเลยทีเดียวเชียว อ่ะ ต่อไปเป็นอะไร ดูซิ ต่อไปจะเป็นรูปไดโนเสาร์นะครับ ก็น่าจะเป็นธีมของพวก อ่า จูเรนเจอร์ ใช่ไหม มีจูเรนเจอร์ มี ดิวโซเจอร์ อะไรแบบนี้ครับ ที่เป็นธีมไดโนเสาร์เนาะ อ่ะ หยิบหน่อย หมุนสิ อ่ะ กด อืม แล้วต่อไปก็จะเป็น รูปของสิงโตนะครับ สีเหลืองอันนี้นะ เป็นรูปสิงโตไม่ผมไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะ ตรงนี้นะครับ นี่สิงโตเนาะ ก็จะเป็นพวกอย่างสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างกาโอเรนเจอร์ อ่าจูโอเจอร์อะไรพวกเนี้ยนะ ลองดู Beast Power นะครับนะ สังเกตนะ ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ เมื่อกี้เป็นสีแดงนะ นี่เห็นเปล่า สีเหลือง ลองกด อืม อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นรูปอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมอ่ะดูไม่ออก <laughs> อันเนี้ยสีชมพูตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครมีข้อมูลตรงนี้ก็บอกด้วยละกันนะครับ เป็น ลองแปลแล้วมันหมายถึงว่าพลังมหัศจรรย์นะ อาจจะเป็นพวกโอเรนเจอร์อย่างนี้ก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ลองหมุนดู อืม เป็น Miracle Power นะ อาจจะเป็นพวกโอเรนเจอร์อย่างที่ผมคาดไว้ก็ได้ อ่า ต่อไปเป็นสีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ นี่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นรูปรถแบบนี้ ก็อย่างเช่น คาเรนเจอร์ เทอร์โบเรนเจอร์ โกอันเจอร์ อะไรแบบนี้นะครับ สีฟ้า อ่ะ ลองดู Machine Power นะครับ Machine Power นั่นเอง กด อ่า ต่อไปเป็น สี สีส้มใช่ไหม เนี่ย สีส้มนะครับ เป็นรูปหมัดนะ ก็อย่างเช่น อ่า พวกการต่อสู้ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็อย่างเช่น อ่า อืม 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 ไดเรนเจอร์ เออ แล้วก็มี มี มีเกคิเรนเจอร์ อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับธีมการต่อสู้นะ อ่ะ หมุนดู Fighting Power นะครับ กด อืม ต่อไป เป็นสีเขียวแล้วนะครับ เป็นรูป เอ่อ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนาะ วิทยาศาสตร์เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นขบวนการอะไร มีอะไรแถวๆนี้บ้างไหม ทุกคนลองดูดิ วิทยาศาสตร์ อาจจะเป็นพวก ไดนาแมน เดนจิแมน อะไรพวกนี้ป่ะ ที่เกี่ยวกับการทดลองอะไรพวกนี้ เออ แล้วก็มีเชนแมน เออ เชนแมน นี่เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เป็นเกี่ยวกับสรรพสัตว์ด้วย อืม <laughs> มัวซัวมาก ถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับ ไอเนี่ย เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ ขบวนการไหน ผม ขบวนการใหม่ๆนี่มันจะไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ไง ก็เลยนึกไม่ออกนะครับ ผมไอ้แรกๆเนี่ย ผมไม่เคยดู ดูไม่ทัน เกิดไม่ทัน อ่ะ โอเค เสียเวลาไปแล้ว หมุน ไซพาวเวอร์นะ กด อ่ะ มาต่อที่สีฟ้านะครับ สีฟ้าเป็นรูปดาวกระจายแน่นอนก็คือนินจานะครับ ก็มีคาคูเรนเจอร์ อ่า นินเจอร์ เฮอริเคนเจอร์ อะไรพวกนี้นั่นเอง เป็นเสียงนินจานะจ๊ะ อ่า ต่อไปสีม่วงเป็นกาแล็กซี่นะครับ ก็อย่างเช่น คิวเรนเจอร์ เมกาเรนเจอร์ อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ กิงกาแมน พวกนี้หรือเปล่า เออ กิงกาแมน กิงกาแมนนี่จัดเป็นพวก อะไรวะ <laughs> เป็นพลังวิเศษหรือว่า จักรวาล มาต่อนะครับ ตอนแรกนี่ผมเห็นอันนี้ โอ้ยขออภัย โดนนิ้ว นี่นะครับ ที่เป็นรูปแบบนี้สีแดงฟ้า สีแดงเทาแบบนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร ก็เลยแปลดูนะ เขาบอกว่ามันคือพวกตำรวจเว้ย <laughs> พลังอันนี้ใหญ่ของตำรวจนะครับ ก็อย่างเช่นเดกาเรนเจอร์เนาะ แพ็คเรนเจอร์ อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ หมุนดู นี่ฟ้าแดง ฟ้าแดง กด อ่ะ ครบสิบเสียงที่เราทำการหมุนสั้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองโดยการหมุนสั้นอีกหนึ่งครั้งเนาะ ดูดิว่ามันจะเป็นเสียงนี้อย่างที่ผมบอกไหม ก็คือถ้าหมุนสั้นอ่ะ เสียงเนี้ยจำเป็นต้องหมุนยาวนะ ถ้าเราหมุนสั้นมันจะกลับไปเป็นเสียงนี้นะครับ มาลองดูว่าจริงไหม อ่ะ เป็น Secret Power เห็นไหม มันเป็นสีขาวนะครับ ก็คือเสียงนี้เนาะ อ่ะ พิสูจน์แล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราหมุนสั้นเนี่ยมันจะกลับไปเป็นเสียงที่หนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองหมุนยาวๆกันไหมสักห้ารอบอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าผมอะตอนทดลองเล่นอะหมุนสามรอบแล้วมันก็กลับไปเป็นเสียงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาหมุนสักห้ารอบแล้วดูดีว่ามันจะเป็นเสียงของเซนไคเซอร์ไหมนะ เซนไคเจอร์ เซนไคเจอร์ เออ ไปพร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเห็นนะ เสียงมันจะเปลี่ยนแล้วนะครับ กดไกล อ่า นี่ก็เป็นเสียงทั้ง ทั้ง สิบเอ็ด เสียงนะครับ ที่ผม ลองกดเล่นให้ดูนะครับสำหรับในโหมดของ zenryoku zenkai cannon นะครับ ได้เวลามาแปลงร่างเขาเป็นยานแล้วนะครับ นั่นก็คือ zenryoku eagle นั่นเองนะครับผม วิธีการแปลงเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะครับ ใครแปลงไม่เป็นเนี่ยก็ดูข้างกล่องได้นะ ข้างกล่องเขาจะมีวิธีบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีคู่มือเนาะ ไม่ได้โหลดคู่มือมานะครับ ข้างกล่องเนี่ยเขาจะบอกว่าเพียงทำการกดไกค้างไว้นั่นเอง มันก็จะเปลี่ยนโหมดให้เรานะครับ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปลี่ยนกดไกค้างเนี่ย ให้ทำการแปลงเขากลับเป็นยานก่อนนะ ก็คือถอดชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่เราเคยถอดมาตอนแรกนะ ถอดออกเลยนี่ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ ดันนะ ดันไป ดันไปทาง ทางซ้ายมือแล้วนะ เพื่อที่จะพับ เจ้าตัวหัวปืนกระบอกปืนเนี่ยกลับมานะครับ จากนั้นก็เอาชิ้นที่เราถอดเมื่อกี้เนี่ย มาใส่ข้างนี้ ข้างที่มีสีฟ้าอยู่นะครับ ใส่ไว้แบบนี้ ชึก เรียบร้อยแล้วนะ ใส่แบบนี้นะครับ ได้เวลากดไกปืนแล้ว กดแช่เลย อ่า เขาได้ยินเสียง เราได้ยินเสียงนี้แล้ว แสดงว่าเขาเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับ ให้เรากดที่ไกอีกหนึ่งครั้ง อ่า ครับ จากนั้นเราจะได้ยินเสียงเหมือนเครื่องบินบินแบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถมีลูกเล่นได้อีกหนึ่งอย่างก็คือเราสามารถกดไกปืนได้นะ แบบนี้ มันจะเป็นเหมือนเสียงเครื่องบินโจมตีนะครับ จากนั้นเราก็ทำการรอจนกว่าเสียงเขาจะจบ เขาจะมีบทพูดออกมาอีกหนึ่งบท โอเค เป็นไงล่ะสำหรับเจ้า zenryoku zenkai cannon นะครับ หรือว่า zenryoku eagle นั่นเองนะ ผมมองว่าหุ่นกล่องนี้เนี่ย เป็นหุ่นไหม ก็ไม่ได้เป็นหุ่นเนอะเป็นยานเนาะ เป็นยานหรือเป็นปืนยังไม่รู้เนี่ย เออ มันมีลูกเล่นค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดู เจ้าตัวเนี้ยไปรวมร่างกับ zenkaioh อีกนะครับ ซึ่งจะได้ตัวใหญ่มากๆ เออ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ จะเป็นยังไงก็อย่าลืมรอติดตามเป็นคลิป sentai คลิปหน้านะครับสำหรับแฟน sentai ก็รอนิดนึงเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ